หนึ่งอาทิตย์ก่อนที่เหตุการณ์ทั้งหมดจะเกิดขึ้น ณ ดาวเคราะห์แห่งหนึ่งที่มีสิ่งมีชีวิตและเทคโนโลยีวิวัฒนาการขั้นสูง
ฝ่าบาทครับกองทัพของพวกเราโดนพวกมันทำลายจนสิ้นซากทั้งหมดเลยครับ เราได้ข่าวมาว่ากษัตริย์แห่งสมากูเดลได้ทำลายกองทัพของพวกเราครับท่าน พวกเราไม่สามารถที่จะสู้ต่อไปได้อีกแล้ว เราต้องหนีนะครับนายท่าน
หนีอย่างนั้นเหรอ มันจะไม่เกิดขึ้น ฉันจะโคลนตัวฉันเอง ร่างโคลนนี้มียีนที่ทำให้กองทัพสมาคูเดลไม่สามารถตรวจสอบหาเจอได้ เขาจะรอดไปจากที่นี่และทำให้คนทุกคนนั้นเป็นเกย์ เขาจะรอดจากที่นี่ไปได้และทำลายล้างโลกแล้วคืนบัลลังก์อันดำมืดให้กับข้า
แต่นายท่านครับร่างโคลนของนายท่านมันอ่อนแอเกินไปที่จะชนะทหารของพระราชาสมากูเดลได้นะครับ
ฉันจะส่งเขาไปที่ดาวเคราะห์ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในกาแล็กซี่แต่อ่อนปวกเปรียกซึ่งนั่นก็คือโลกเพราะโลกนั้นมีแต่เกย์
นายท่านครับมึงมั่วแล้วครับไอ้สัตว์
เขาจะเติบโตที่นั่นและเป็นเกย์ที่นั่นอย่างสมบูรณ์เรียนรู้วิถีแห่งเกย์และเขาจะเป็นเกย์อย่างรวดเร็วก่อนที่จะกลับมาสู่ดวงดาวแห่งนี้ด้วยกองทัพแห่งเกย์เอาละ โอ้โหตัดนิ้วนิ้วแห่งเกย์เอาไปซะ ร่างโคลนของฉันแกจงเป็นเกย์อย่างสง่างามซะ ไป ฉันเลือกนายไอ้เกย์หื่น
ตู ฟูอ้าว เป็นหยังวะเนี่ยโอ้หยังมาตกหลังบ้านค่อยนี่โอ้นี่เกนี่ดาวโอ้เย่โอ้โอ้โอ้เย่โอ้
นี่กูพากเชี่ยอะไรของกูเนี่ยให้พวกเรามาดูเกย์แล้วเอ้ยมาดูเกย์
โอ้กูไม่ใช่เกย์เว้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในเกมforeign creature กันอีกแล้วนะครับนะซึ่งมาต่อในคราวนี้ EP ที่2นะครับก็ได้เห็นนะครับว่าทำไมผมถึงพยายามเผาหลักฐานนะครับว่าการมีตัวตนของผมนั้นมีอยู่จริงนะครับแล้วตอนนี้ไอ้พวกเจ้าหน้าที่ลับนะครับนะ ก็ได้มาทำการจับกุมตัวผมแล้วนะฮะซึ่งเป็นเอเลี่ยนนะครับซึ่งก็ได้รู้นะครับว่าเรามาจากดาวดวงอื่นนะครับนะเรามีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะขยายพันธุ์สร้างกองทัพในโลกใบนี้นะฮะ เพื่อไปต่อกรกับอะไรนะไอสมาเกโดอะไรนะครับนะนะฮะโอเคเอาละนะครับนะตอนนี้ก็เราอยู่ต่อหน้าเจ้าหน้าที่4คนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะ กดเผาหนังสือนะครับนะหลักฐานของด็อกเตอร์ที่ด็อกเตอร์เขียนไว้นะครับเกี่ยวกับตัวเรานะฮะเผาเลย
นี่โอ้มันเผาแล้วชิบหายแล้วพวกเรายิงมันเร็วใครก็ได้ยิงมันฮึบโอ้โอ้อยู่นะไว้
วางมือขึ้นเดี๋ยวนี้นะครับวางมือขึ้นอะไรเรายกมือขึ้นนะครับนะ ถ้าผมไม่ยกแล้วจะทำไมเราเอามีดไปกินซะไอ้พวกนี้เดี๋ยวก่อนนะเอามีดมาทำอะไรวะจึ๊บนี่นี่แหละจิ้มเลยชิกโอ้โอ้โอ้มาเลย เอาเราพวกเราฆ่ามันได้แล้วเข้านี่แหละโอ้ยิงเข้าไปอีกพวกเรายิงเข้าไปนี่แน่ยิงเข้าไปโอ้โหมันไม่ตายเลยเว้ยเฮ้ยมันหลบได้แล้วต่อมากดอะไรดีครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยนะครับนะโอ้โหยิงเข้าไปอีกพวกเราแล้วเข้ายิงเข้าไปนะครับนะยิงเข้าไปไม่หยุดเลยดิเอาละโอ้โอ้โหโอ้พวกเราไอ้หมอนี่มันเก่งมากมันสามารถต้านอาวุธของพวกเราได้นะครับยิงเข้าไปอีกโอ้ตายยังวะ มันจะตายแล้วแหละฉันว่านะตายยังเข้าไปดูที่พวกเราไป ไปเอาศพมันมานะครับนะอ้าวเรียบร้อยโอเคตอนนี้นะครับถูกนำตัวส่งเข้าศูนย์วิจัยแลบเหมือนเดิมนะฮะโอเคเราจับตัวมันได้ ไม่รู้มันตายหรือเปล่าน่าจะตายแล้วแหละนะฮะอ้าวตอนนี้มันตายเหรอ หรือยังไงเอ้า ยังไม่ตายนะครับยังมีชีวิตอยู่ชีพจรยังเต้นอยู่นะครับนะเหมือนแค่สลบไปจากการยิงเท่านั้นเอง
เอาล่ะไหนขอหมอดูหน่อยซิว่าแกเป็นเกย์กี่เปอร์เซ็นต์โอ้แกเป็นเกย์ 100% เลยนี่นา
เอาล่ะมาเราจะเริ่มทำอะไรดีนะครับนะตอนนี้พวกด็อกเตอร์กำลังศึกษาเราต่อนะครับต่อจากด็อกเตอร์คนแรกที่เจอเราในสวนหลังบ้านของเขานะฮะโอเคเราจะดูดเลือดมนุษย์เข้าไปแล้วกันนะครับนี่คืออะไรกดที่โอ้โห พยาบาลบอกเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เลือดมันหมดได้ไงเนี่ยนะครับนะโหขอจะดูเข้าไปอีกตอนนี้ครับเราได้รับเลือดมามากขึ้นนะฮะ ชีพจรเริ่มเต้นแล้วนะครับนะว่าเราเริ่มหายใจแล้วนะครับนะตอนนี้หมอนะครับพยายามรีบผ่าตัดให้เร็วที่สุดนะครับไม่งั้นจะซวยเข้าให้ฮะแล้วตอนนี้เราต้องคลิกถึงตรงไหนอันนี้เครื่องวัดชีพจรหรือว่ายังไงอะจึ๊บนี่โอ้
มันเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเอ้ามันตื่นแล้วชิบหาย
ชิบหายอย่างนั้นเหรอพวกแกนะสิชิบหายเอาละนะครับนี่โอ้โหนะครับมันใช้ลิ้นของมันนะครับจิ้มสมองหมอเลย
โอ้เอาล่ะพวกเราชิบหายแล้วพยาบาลทุกคนเตรียมหนี
สิ่งที่พวกแกเข้าใจผิดคือพวกแกจะไม่มีทางได้หนีไอ้พวกหมอโง่ทั้งหลายพยายามจะทดลองฉันอย่างนั้นเหรอไอ้สัตว์ชั้นต่ำเอาละมีด
โอ้คือแกตายซะจะจัดการแก
แกใช้มีดกับฉันอย่างนั้นเหรอไอ้โง่
เอ้ยนี่โอ้ไม่นะชิบหายแล้ว
แกไปให้พ้นฉันซะไอ้โง่โอ้โอ้โอ้กล้องวงจรปิดพังแล้วนะครับเรียบร้อย เอาละต่อมา ใจสองคนนี้เรียบร้อยนะครับนะ คุณพยาบาลวิ่งหนีนะครับตำรวจเห็นยิงใส่นะครับนะพวกเราตัวเรานะครับใช้ลิ้นเจาะโอ้โหทะลุตัวขาดเลย
โอ้ชิบหายแล้วพวกเรายิงมันแล้วเข้าเอามันให้ตาย
มันโดนยิงแล้วนี่ไงตาฉันยิงกลับบ้างนะไอ้พวกโง่ค่ะใช้ปืน
โอ้พวกเรามันหนีออกไปได้ตามล่ามันแล้วเลือดมันหยดไหลติ๋งๆเลย
เอาละตอนนี้นะครับเราหนีออกมาตรอกตอกหนึ่งนะครับมีน้องหมาด้วย เราจะต้องทำอะไรบ้างเนี่ยโอ้เอาล่ะตอนนี้ครับตำรวจมาแล้วเฮ้ยอยู่ตรงนี้แล้วเว้ยอยู่เดี๋ยวนี้นะครับนะ เอาไงต่อดีวะเนี่ยเอาไงต่อดีเอาไงต่อดีล่ะท่านผู้ชม คลิกที่นี่เหรอถังน้ำมันเนาะเอาละ
โอ้พวกเรามันใช้พลังจิตได้ด้วย
ใช้พลังจิตแล้วยังไงต่อวะเนี่ยต้องทำยังไงอ่ะ ใช้พลังจิตปุ๊บแล้วจากนั้นก็ฮึบโอ้พวกเรานี่เนี่ยโอ้ชิบหายยิงมันเลยยิงมันยิงมันเอามันให้ตายแล้วเข้าไอ้พวกบ้าเอ้ยเอาละ ตอนนี้น้องหาแมงเห่าด้วยนะครับนะ
พวกเราเร็วมันเร็วมากเลยไอ้หมอนี่
อย่างนั้นเหรอนี่จิ้มคอเข้าไปนะครับลิ้นของเรายาวมากนะครับนะ เอาละขับรถไปนี่โอ้โหเราใช้พลังจิตของเรานะครับไอหมามานี่สิโอ้ไอหมากัดฉันทำไมวะเนี่ยฉันเป็นพวกเดียวกันกับนายเราเป็นสัตว์เหมือนกันนะเว้ยน้องหมาบอกน้องหมาไม่สนนะครับตอนนี้
เอาละกระต่ายนี่ยิงสองนัด เป็นไงไอ้โง่ตายซะ
ข้าไม่ตายหรอกนี่ข้ายังเป็นหนอนอยู่นะครับนะเฮ้ยเราเอาตัวเราออกมาว่ะเป็นหนอนตัวเล็กๆนะครับนะ เอาล่ะฉันจะหนีไปที่อื่นละกันดินะครับนะไปไหนไม่รู้อุ้ยไปสิงหนูต่อนะครับนะตัวเรารอดนะครับ
ตอนนี้นะครับทางการเราได้แจ้งข่าวว่ามีผู้ร้ายคนหนึ่งได้หนีออกจากโรงพยาบาลและได้ทำร้ายเจ้าหน้าที่และตอนนี้เราได้สังหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยากให้ทุกคนนั้น หยุดแตกตื่นได้แล้วเพราะว่าสิ่งนี้การฆาตกรรมสิ่งนี้ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อย
ที่รักดูนี่สิมันเป็นอะไรที่แปลกมากเลยเนาะไอ้ผู้ร้ายนี่โดนยิงแล้วครั้งแรกยังสามารถหนีมาได้ฉันว่ามันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแน่นอน
เอาล่ะนะครับตอนนี้ตัวเราอยู่นี่นะครับนะเป็นหนูกำลังจ้องมองอยู่ที่ไอ้พวกสองคู่รักคู่นี้ดูข่าวกันอยู่นะครับเราจะหาวิธีสิงนะเอาล่ะเราเป็นหนูไอ้หนูหนูหนูนะครับนะโอเค โอเคตอนนี้เราจะต้องหาวิธีอื่นนะครับเรามาทางนี้ไม่ได้ไม่งั้นมนุษย์จะไล่เราต้องอันนี้คืออะไรนี่ทำกระป๋องเบียร์หล่นแล้วจากนั้นเราก็รีบไปเหรอหรือว่ายังไงโอเคกระป๋องเบียร์หล่น มันให้ทำอะไรต่อวะเนี่ย กดป๋องเบียร์ป๋องเป๊ปซี่นะครับมาป๋องโคล่านะฮะก็ไม่ใช่ไปทางนี้เด็ก โอ้ยออกไปนะเจ้าหนูบ้านะครับนะเอาซะงั้นหรือว่าเราต้องกดไอ้ป๋องโคล่านี่แล้วก็ต้องทำอะไรอ๋อรีบปิดข่าวเหรอจึ๊บนี่โอ้
อะไรเนี่ยข่าวปิดนี้ปิดได้ไงวะเนี่ย
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเราจะต้องรีบทำให้เร็วนะครับนะทำให้ป๋องหล่นจากนั้นเสร็จปุ๊บรีบปิดทีวีแล้วจากนั้นตัวเราก็รีบวิ่งไปเหรอจึ๊บนี่โอเคไม่มีใครเห็นนะครับนะ
โอ้ที่รักดูข่าวนี้สิมันบ้าบอมากถ้ามันเกิดขึ้นกับชีวิตพวกเราจะทำไงดีเนี่ย
ไม่ต้องห่วงมันเกิดขึ้นแน่เอาละนี่
โอ้อะไรเนี่ย
ของตกโอ้ฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะเนี่ยเหมือนมีพลังงานบางอย่างตั้งแต่กระป๋องเป๊ปซี่เธอตกแล้ว แล้วก็ข่าวด้วยมันดับเองได้ไงเนี่ยเอาล่ะตอนนี้นะครับตัวเรานะครับอยู่มุมอีกห้องนึงแล้วนะครับเอาล่ะเราจะประจิบนี่ไม่มีใครเห็นโอ้อะไรเสียงอะไรวะเสียงอะไรที่ราคาช่วยฉันเก็บป๊อปคอร์นหน่อยสิโอ้แป๊บนึงสิขอดูข่าวก่อนเอาล่ะจังหวะนี้เราจะต้องสิงมันหรือเปล่านะฮะสิงหรือเปล่าต้องทำยังไงวะน่าจะสิงแหละมา1 2อ่ะจึ๊บยังไงพระเจ้าอุ้ยระเบิดหัวโอ้เสียงอะไรวะอ๋อกูจอแม่งเข้าหูกูโอ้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 ใส่หมวกแว่นเอาละเดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอกหน่อยนะไปค่ะไปด้วยกันนะครับนะอ้าวชิบหายแล้วมึงไม่รู้นะครับมึงไปกับปรสิตนะฮะตอนนี้ที่รักเราขับไปข้างนอกกันเถอะได้เลยฉันอยากกินเกี๊ยวพอดีเลยนะครับโอเคไปดูคอนเสิร์ตอย่างนั้นเหรอเอาแล้วเว้ย ไปดูคอนเสิร์ตกันนะครับนะ
โอ้ที่รักดูวงนี้สิสุดยอดไหม
สุดยอดมากเลยค่ะฉันชอบนักร้องผู้หญิงคนนี้มาก
เอาล่ะฉันจะทำอะไรสักอย่างนะอ่ะลองกดดูนะครับ
ปึ๊บจึ๊บ เอาล่ะ นักร้องหญิงนะครับนะ เปลี่ยนทิศเหรอไปอยู่ตรงนี้อ่ะเราลองแตะดูดิอ่ะจึ๊บ
นี่โอ้เอาล่ะเดี๋ยวผมจะไปร้องด้วยกับเขา
ที่รักทำอะไรนะเอ้าอุ้ยคืออะไรอ่ะเอ้า กูทำอะไรอ่ะอ๋อคือไปทำให้ตัวเองจุดเด่นมากเกินไปเหรอไม่ได้นะครับนะเราจะต้องทำอะไรสักอย่าง งั้นขอใหม่อีกทีนึงนะครับอ่ะจึ๊บ ให้นักร้องไปอยู่ตรงนี้แล้วจากนั้นเราจะต้อง ทำอะไรอ่ะเราจะต้องทำอะไรอ่ะท่านผู้ชม เอ้ยอันนี้มีติ๊กว่ะตรงนี้คืออะไรวะอ่ะจึ๊บ
โอ้เอาละผมจะไปร้องเองโอ้โหเย่อาฮ่าอาเย่เย่โอ้โหผมมีความสุข
นะครับนะเอาละจังหวะนี้จะมีใครไปเต้นอีกไหม
โอ้โหจังสิมันต้องถอนโอ้โห สองเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา
ไม่ใช่ละอ่ะจากนั้นเสร็จก็สั่งให้ไอ้นี่นะครับนะควบคุมอารมณ์มันให้มันลงมา2ชั่วโมงผ่านไปนะครับคนเริ่มน้อยลงจากนั้นติ๊กไอ้คนข้างๆนะครับคนข้างๆมีให้ติ๊กว่ะอ่ะจึ๊บ
อู้เอาเราผมขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับอู้ไม่ได้โอเค
ผ่านไป2ชั่วโมงนะครับนะนักร้อง ออกจากเวทีแล้วตอนนี้เหลือแค่เรา2คนกับเมียแล้วก็ทีมดนตรีนะครับก็ยังอยู่ด้านบนอยู่เลยแล้วต้องทำยังไงต่อ ตอนนี้นะครับมีแค่ตัวเรากับเมียเหรออ่ะลองดูดิ
เอาล่ะเดี๋ยวฉันขึ้นไปร้องเพลงแล้วนะแป๊บหนึ่ง
อ้าวไม่ใช่นะครับตามนักร้องไปนะครับนะดูหน้าเราดิ เอาล่ะอย่างนักร้องยี่เสร็จฉัน
เฮ้ยเหนื่อยจังเลยวันนี้ร้องเพลงมาต้อง4ชั่วโมงแล้วได้พักสักที
แกไม่ได้พักหรอกเอาล่ะเราต้องทำยังไงนะครับนะคลิกที่ตัวเรา <laughs> มาแล้วเราเหมือนกิ้งก่าแล้วเหมือนผีจุอ่อนยังไงก็ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยวันนี้ฉันเหนื่อยมาก
เหนื่อยอย่างนั้นเหรอเอาละเสร็จฉัน เกิดอะไรขึ้น ฉันได้ร่างแกแล้วยายโง่ ฉันไม่อยากเป็นผู้ชาย ฉันอยากเป็นผู้หญิง เอาล่ะนะครับ คราวนี้เราจะต้องไปซ่อนที่ตู้หรือเปล่าปึ๊บตู้นี้แหละ ซ่อนศพนะครับนะน่าจะใช่นี่เราใช้พลังจิตเลยนะครับ ซ่อนศพ ไอ้ผู้ชายนะครับนะ แฟนสาวบอกเอ้ยทำไมมานานจังนะ เอ้ยทำไมนานจัง แฟนฉันคง โทรหาฉันแล้วแหละ แต่ฉันตายไปแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเรามาบ้านนักร้องสาวนะฮะ ซึ่งมีน้องหมาด้วยถึง3ตัวลองติ๊กที่น้องหมาดูดิ น้องหมามีเห่า ตัวนี้ดุนะครับ ตัวนี้ก็ดุ งั้นกดทีวีดูดิสำนักงานข่าว เปิดข่าวเหรอ แล้วโต๊ะนี้ทำอะไรได้อะจึ๊บขวดน้ำหก ทีวีเปิดนะครับนะ ประตูเปิดเข้ามานะครับนะ น้องหมาบอก
เจ้าของมาแล้ว
นะครับแหมใช่เจ้าของแกหรือเปล่าดูดิมันไอ้น้องหมามันจำกลิ่นได้ปะวะปึ๊บถอดเสื้อนะครับนะ เปิดหน้าต่างอุ้ยหมาเห่าไว้หมาบอก
อู้นี่ไม่ใช่เจ้าของพวกเราแกเป็นใครนะแกเป็นตัวอะไร
แหมฉันเป็นตัวอะไรอย่างนั้นเหรอ เจ้าหมาแกมานี่ซะ ฉันจะหักคอแก หยุดเงียบเดี๋ยวนี้นะครับ โอเคไม่ได้หักคอว่ะ กูพากมั่วอีกแล้วนะฮะ เอาละฉันจะไปนั่งพักผ่อนหน่อยวันนี้ฉันเหนื่อยมามากพอแล้ว ขอดูทีวีหน่อยสิ ดูได้ไหมอ่ะ เปิดไฟอ่ะเอาหนังสือมานี่สิ ขออ่านข้อมูลอะไรบางอย่างน้องหมาเห่าอีกแล้วนะครับนะ
โอ้แกไม่ใช่เจ้าของฉันอยู่ไหนเจ้าของของฉันอยู่ไหน
เจ้าของแกมันตายไปแล้ว เจ้าหมาเงียบปากซะนะครับ โอเค เราต้องอ่านข้อมูลตะกี้เราอ่านข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับนะแล้วต่อมา อ่ะดูทีวีต่อนะครับนะ แล้วก็ปิดทีวี อ่ะลุกขึ้นมาแล้วนะครับนะลุกขึ้นมาทำไมวะเนี่ยเอ้ยกูยังไม่รู้เลยมึงลุกขึ้นมาทำไม ไปที่ห้องครัว ไปที่คอมพิวเตอร์นะครับนะหาข้อมูลเล็กน้อย เอาละฉันขอหาข้อมูลหน่อยนะว่าตรงนี้มีอะไรบ้างขอเล่นหน่อยละกัน สแกนความรู้ โอเคพวกมนุษย์นี้มันมีความกิเลสโลภหลงเยอะสิ่งที่มันต่างจากพวกเราคือวิวัฒนาการขั้นสูงที่มันไม่มีแต่โลกนี้มีแหล่งทรัพยากรที่ดีมากมายเพราะฉะนั้นฉันรู้แล้ววิธีที่จะทำให้ฉันนั้นมีลูกน้องมากขึ้นได้อย่างไรในโลกใบนี้เอาล่ะขอดูรูปหน่อยสิในเมื่อฉันเป็นนักร้องฉันก็น่าจะมีคนหลายคนเข้ามาหาฉันนี่แหละคือแผนการเอาล่ะนะครับตอนนี้นะครับปึ๊บนี่ แปลงร่างเฮ้ย คืออะไรอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวก่อน เหมือนเรากลับมาเป็นเจ้าของร่างเหรอคืออะไรวะเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยไปกินพิซซ่าดีกว่าเฮ้ยอันนี้ใช่ตัวเราหรือว่าเป็นตัวยายนั่นวะเอาคืออะไรวะตอนนี้เหมือนเราถอดร่างออกมาเหรอตอนนี้กลายเป็นตัวจริงๆแล้วนะครับกลายเป็นนักร้องเหมือนเดิมเหรอหรือว่ายังไงอ่ะไปที่ตู้เย็นดิปึ๊บเปิดอาหารเข้ามาโอ้โหเอาอาหารเข้าปากแบบโอ้โห แบบอัตโนมัติเลยดูดเข้าทีเดียวนะครับแสดงว่าตอนนี้เราก็ยังเป็นปรสิตอยู่ดิแล้วจากนั้นเราก็นี่ นี่ไง นะครับยิ่งเรากินอาหารมากเท่าไหร่นะครับเรายิ่งทำให้เรามีลูกน้องมากขึ้นเท่านั้นตะกี้เราปล่อยลูกน้องออกมา3ตัวแล้ว นะฮะโอเค1เดือนให้หลังนะครับตอนนี้ ปรสิตหลายตัวนะครับนะน่าจะถูกสิงไปเยอะแล้วแล้วตอนนี้ด็อกเตอร์ก็ทำการศึกษานะครับแล้วก็โอ้โห เราโอ้โห นะครับเราสิงอยู่กับทหารผู้นำทนาย ตอนนี้เรากำลังจะควบคุมโลกได้อย่างจริงจังแล้วนะฮะเอาแล้วนะครับ ไปแล้ว เรียบร้อยจบแล้วนะฮะ รอดูต่อ EP ที่3นะครับตอนนี้EP 2 เราสามารถ ที่จะควบคุมได้ทั้งโลกแล้วนะครับเราควบคุมคนที่มีอำนาจทั้งนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นทนายผู้นำสูงสุดประธานาธิบดี ตอนนี้เราแพร่กระจายเชื้อปรสิตของเรานะครับนะได้มาเป็นกองทัพของโลกใบนี้แล้วนะฮะเพื่อไปต่อกรกับไอ้ไวรัสที่เราเจอในตอนที่เราอยู่ดาวของเรานะฮะดาวเอเลี่ยนของเรา นะฮะก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมรอดูกันต่อไปนะฮะ EP ที่3นะครับก็เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นให้เร็วๆนี้นะฮะแต่สำหรับวันนี้นะครับใน EP ที่2นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละ บาย